คิดทุกอย่างเป็นการเมืองประเทศไม่สงบหรอกครับวันนี้เราหลุดพ้นจากความขัดแย้งมาเยอะแล้วนะครับก็อยากให้ใจกว้างแล้วก็อยากให้เชื่อมั่นก็นะครับอยากอยากให้ หลีกห่างจากความขัดแย้งมากๆหน่อยแล้วประเทศมันจะเดินหน้าได้ เรื่องการที่จะให้นักโทษนะครับที่ไม่มีความรุนแรงหรือเวลาที่ ออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณประยุทธ์จริงๆเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นด้วยเพราะว่าในเรือนจำมันมีความแออัดมากนะครับแล้วเมื่อเรือนจำมีความแออัดมากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราก็คิดจะระบายนักโทษให้เขาใช้ชีวิตอย่างปกติขึ้นเป็นนักโทษที่อยู่มามีเงื่อนไขต่างๆนะครับกฎระเบียบตรงนี้ท่านสมัยตั้งแต่ท่านประยุทธ์ออกมาแล้วหลังจากนั้นก็มีการปรับเปลี่ยนวางระเบียบให้มันสอดรับกับ สิ่งที่เป็นอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่ตามมาเพื่อทำให้กฎหมายรองเนี่ยมันประสบความสำเร็จมีข้อบังคับต่างๆที่มารองรับเพราะฉะนั้นจริงๆไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเลยนะครับท่านนายกทักษิณท่านก็มาตามกระบวนการนะครับตอนนี้การถูกพิพากษาก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็การเจ็บป่วยก็เป็นระเบียบรองรับอยู่ของกรมราชทัณฑ์อยู่แล้วนะครับก็ดูกันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องและแทรกแซงได้ก็เป็นเรื่องของแพทย์นะครับแล้วก็ระเบียบเขาบอกอยู่แล้วว่าถ้า รักษารักษาได้กี่วันถ้ารักษาไม่ได้อยู่ในดุลยพินิจของแพทย์แพทย์ว่ายังไงก็เป็นไปตามนั้นไม่อยากให้เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมืองอยากให้เป็นเรื่องที่ปกติเพราะคุณทักษิณก็เข้ามาตามเสียงเรียกร้องอยู่แล้วว่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองมีความบริสุทธิ์ไม่ได้มีปัญหาอย่างที่เข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อท่านมาแล้วก็ คนอายุเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกแล้วเนี่ยแล้วมีการเจ็บป่วยธรรมดาผมก็ยังขึ้นอยู่ ไปรักษาตัวมาเองเหมือนกันทั้งคนวัยนี้ก็เป็นมากน้อยมันแตกต่างกันที่อยู่กับเงื่อนไขแต่ละคนในเมื่อมันมีปัญหาแล้วทางดุลยพินิจของทางตำรวจทางทางทางแพทย์ได้ดำเนินการไปยังไงผมก็อยากให้มันเป็นไปตามกระบวนการนะครับอยากให้เอาตัวเองออกจากทางการเมืองซะบ้างนะครับถ้าคิดทุกอย่างเป็นการเมืองอ่ะประเทศนี้มันเดินไม่ได้มันไม่สงบ
ครับอย่างวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ
ไม่สองมาตรฐานนะครับวันนี้คุณท่านนายกอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็เป็นไปตามกฎกับประชาชนที่เป็นเป็นนักโทษชายนักโทษหญิงที่อยู่ในเรือนจำเหมือนกันนะครับระเบียบนี้ไม่ได้ออกมาเพื่อคุณทักษิณระเบียบนี้ออกมาเพื่อประชากรที่อยู่ในในคุกนะครับซึ่งเขามีความแออัด อยากให้เข้าไปดูนะครับจะเห็นว่าบางทีคุกเนี่ย จะสร้างขึ้นมาเท่าไหร่ก็ยังไม่พอเพราะปัญหาในสังคมเรายังมากอยู่เพราะนั้นเมื่อสร้างขึ้นมาเขามีระบบที่จะทำให้คนที่ติดคุกอยู่เนี่ยที่ทำตัวดีมีเวลาเหลืออีกไม่มากและไม่ใช่บุคคลที่น่ากังวลใจอะไรต่อสังคมให้เขาไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอันนี้เป็นหลักสากลที่ต่างประเทศต้องคิดอย่างนี้คนไทยเราระยะหลังก็คิดแบบนี้เพราะนั้นวันนี้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการและระเบียบแบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้เอามันไปเป็นปัญหาทางการเมืองผมคิดว่าคิดทุกอย่างเป็นการเมืองประเทศไม่สงบหรอกครับวันนี้เราหลุดพ้นจากความขัดแย้งมาเยอะแล้วนะครับก็อยากให้ใจกว้างแล้วก็อยากให้เชื่อมั่นในกระบวนการของแพทย์นะครับที่เขาจะต้องวินิจฉัยอย่าง ดีที่สุดนะครับก็นะครับอยากอยากให้ หลีกห่างจากความขัดแย้งมากๆหน่อยแล้วประเทศมันจะเดินหน้าได้